อนิลทิตา เฝ้ารอรักยิ่งใหญ่ เก็บความรักไว้ ไม่เคย
อะไรนะพี่บรรดาสา พื้นที่ของเรากำลังถูกบุกรุกอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงเราอยู่ที่นี่มาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะ
ความเจริญกำลังคลืบคลานเข้ามาแม่หญิง ที่ดินบริเวณนี้ ถูกเจ้าทางเหนือผู้หนึ่งกว้านซื้อไว้หมดแล้ว
ไม่ได้ ข้าจะให้ใครรู้ว่ามีห้องลับอยู่ที่นี่ไม่ได้ และข้าก็จะไม่ยอมย้ายไปที่ใด
แล้วเราจะทำอย่างไรดีแม่หญิงถึงจะปกปิดความลับนี้ไว้ได้ตลอดไป
คุณโฮม
ครับ
เห็นคุณโฉมไหมเธอออกมาหรือยังอ่ะ
ยังไม่เห็นเลยครับเจ้าคงกำลังแต่งตัวอยู่ในห้องมั้งครับ
อ๋อ
ทำไมเจ้าพงสุยันถึงต้องเร่งจัดงานแต่งงานอย่างกระทันหันอย่างนี้ก็ไม่รู้ป้า แล้วผู้หญิงก็มีให้เลือกตั้งเยอะแยะมากมาย ท่านก็ไม่เลือก กลับไปเลือกแต่งกับผู้หญิงที่เพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่กี่วันได้ไงก็ไม่รู้ป้า
เออ เองก็แหกปากเข้าไป ระวังปากไว้ให้ดี เขามาเป็นนายเองนะ เดี๋ยวจะถูกเฉดคุ้มไม่รู้ตัว อ้าว นี่หน้าที่ของเองทำไป
ป้า
คุณโฉม
เจ้า
วันนี้คุณโฉมของพี่ช่างงามเหลือเกิน
เจ้าขึ้นมาทำไมคะ
พี่จะมาดูว่าคุณโฉมน่ะแต่งตัวเสร็จหรือยัง
อีกสักครู่ค่ะเจ้า
เจ้าลงไปก่อนเถอะนะคะ เดี๋ยวฉันแต่งตัวเสร็จแล้วฉันจะตามลงไป
จ้ะ ถ้าอย่างนั้นพี่ไปรอข้างนอกนะ
คืนนี้แม่หญิงจะทำเยี่ยงไร หากเจ้าพงสุริยันจะ
ไม่มีทาง นอกจากสินธุแล้ว ข้าจะไม่ยอมอยู่ร่วมกับชายใดเด็ดขาด ที่ข้ายอมเปลี่ยนชื่อ ยอมแต่งงานด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าเราสองคนจะได้อยู่ที่นี่แล้วก็ยังเก็บความลับต่อไปได้ แต่อย่างอื่นอย่าได้หวัง
แต่แม่หญิงรอเขามานานมากพี่เกรงว่า
นานแค่ไหนข้าก็จะรอ พี่ก็จะต้องอยู่ช่วยข้าจนกว่าข้าจะได้พบกับเขาอีก ข้าเชื่อว่าอีกไม่นาน ข้าจะต้องได้พบกับเขาแน่ๆ
แล้วคืนนี้ล่ะ แม่หญิงจะจัดการเจ้าพงสุริยันอย่างไร
ข้ามีวิธี ในเมื่อพี่บรรดาสารักใคร่ชอบพอเจ้าพงสุริยันอยู่แล้ว ข้าจึงอยากให้พี่ช่วยข้า
ท่าทางเจ้าจะหลงคุณโฉมมากนะพี่บุญโฮม จัดงานซะใหญ่โตและยังยอมมาสร้างคุ้มเชียงแมนอยู่ที่นี่เพื่อเอาใจอีกอะ
วันนี้คุณโฉมของพี่ สวยจริงๆ และวันนี้พี่ก็มีความสุขมาก คุณโชมของพี่ พี่คงไปนาน อยู่ทางนี้เจ้ารักษาตัวให้ดีนะ และอย่าลืมว่า ขอให้ซื่อสัตย์ต่อพี่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ฉันไม่ลืมหรอก พี่ไปเถอะ
คุณโฉมคะคุณโฉม ไปดูคุณบรรณสารหน่อยสิคะท่าทางจะไม่สบายค่ะ
ไม่สบาย
ค่ะ
เป็นอะไรไปพี่บรรดาสา เห็นบ่าวมาบอกว่าพี่ไม่สบาย
ข้าไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกแม่หญิง แค่
พี่บรรดาสา
แม่หญิง ตอนนี้ข้าท้องแล้ว
อะไรนะ
อาจจะมีคนสังเกตเห็นได้ ข้าว่าข้าอยู่ที่คุ้มนี้ไม่เหมาะแน่ๆ ข้าต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ที่คนไม่พลุกพล่าน
ทำไมพี่ถึงยอมให้มีการถือกำเนิด พี่ยอมเสื่อมมน ยอมกลับสู่สภาพที่แท้จริงของพี่ได้อย่างไร
ข้ารักเจ้าพงษ์ แล้วข้าก็ภักดีต่อเจ้า แค่นี้ยังไม่เพียงพออีกเหรอ
ถ้าเป็นเช่นนั้น พี่ย้ายไปอยู่ที่กระท่อมท้ายคุ้มก็แล้วกัน ที่นั่นน่ะคนไม่พลุกพล่านน่าจะเหมาะกว่า
แต่อีกหน่อยต้องมีคนสงสัย ว่าทำไมร่างกายของแม่หญิงถึงไม่เปลี่ยนแปลง แต่ข้ากลับแก่เฒ่าไปตามอายุขัยที่แท้จริง แล้วแม่หญิงจะทำเช่นไร
อะไรนะ คุณโฉมท้องแล้วเหรอ ทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะฉันจะรีบสะสางงานทางนี้ให้เสร็จก่อนนะแล้วจะรีบกลับให้เร็วที่สุดเลย แค่นี้นะ